BTS เปิดซิงเกิลเพลงภาษาอังกฤษใหม่ Butter ที่ผ่านไม่ถึง สามสิบ นาทียอดวิวมิวสิกวิดีโอทะลุไป สิบ กว่าล้านครั้งแล้ว หลังจากซิงเกิลเพลงภาษาอังกฤษเพลงแรกของ เจ็ด หนุ่ม BTS อย่าง Dynamite สามารถสร้างประวัติศาสตร์มากมายเมื่อปีที่แล้วที่ขึ้นขยับเป็นอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลง Billboard Hot หนึ่งร้อย และได้เข้าชิงรางวัล Grammy Award ล่าสุดพวกเขาได้กลับมาพร้อมเพลงภาษาอังกฤษลำดับต่อไปกับเพลง Butter ซึ่งเชื่อได้เลยว่าทุบสถิติมากมายทั่วโลกอีกครั้งตอกย้ำบทบาทและความนิยมของ อาร์ เอ็ม J-Hope จิน จองกุ๊ก จีมิน วี และซูก้า Butter เป็นเพลงแนวป๊อปแดนซ์กลิ่นอายดิสโก้ฟังก์ที่ใช้สูตรความสำเร็จเดียวกันกับเพลง Dynamite และทำให้เรานึกถึงวง Daft Punk นิดๆ โดยเพลงนี้ทาง อาร์ เอ็ม ได้เขียนร่วมกับ Alex Belovis Jenna Andrew Love Grimandi Lon Perry เซบาสเตียน กาเซีย และสตีเฟน เคิร์ก ซึ่ง สาม คนหลังก็คือโปรดิวเซอร์เพลงนี้ด้วย นอกเหนือจากนี้ทาง BTS ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Butter ออกมา ซึ่งขณะที่กำลังพรีเมียร์ก็มีคนดูเรียลไทม์เกิน สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คน และผ่านไปไม่ถึง สามสิบ นาทียอดวิวก็เกินทะลุไป สิบ ล้านครั้ง โดยเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นี้ตามเวลาประเทศไทยทางวงจะไปแสดงเพลงนี้ที่งาน Billboard Music Awards เป็นครั้งแรกก่อนจะไปโปรโมทที่รายการ บี บี ซี The One Show และจะเป็นวงแรกที่เปิดตัวฤดู Good Morning America สองพันยี่สิบเอ็ด Summer Concert Series ที่จัดกันเป็นประจำทุกปีของรายการเช้าเบอร์หนึ่งของอเมริกา ขณะนี้ เอ็ม วี อัปเดตล่าสุด Butter Official เอ็ม วี ในทาง YouTube ก็ทะลุไป สามสิบหก กว่าล้านวิวไปแล้วณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม